สวัสดีครับคุยหลังGoal เพจรวบรวมข่าวสารด้านวงการกีฬา จะนำทุกท่านไปรู้จักกับตำนานกองกลางของพรีเมียร์ลีกที่สร้างผลงานอันยอดเยี่ยมให้กับทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซี รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นใคร และคนนั้นคือ Frank Lampard Frank Lampard จูเนียร์เกิดเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ปี 1978 ที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เป็นลูกชายของ Frank Lampard ซีเนียร์อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษของเวสต์แฮม นั่นเป็นจุดเริ่มต้นให้แลมพาร์ดจูเนียร์มีความชื่นชอบในการเล่นฟุตบอล และได้รับการถ่ายทอดวิชาจากคุณพ่อของเขา ในวัยเด็กแลมพาร์ดได้เล่นฟุตบอลในระดับโรงเรียน และถูกมองว่าเป็นเด็กเส้น เพราะว่ามีคุณพ่อเป็นนักบอลชื่อดัง และในปี 1993 เขาก็ได้เข้าร่วมกับศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรเวสต์แฮม ที่ตอนนั้นมีแฮร์รี่เรดแนปที่เป็นลุงของเขาเป็นผู้จัดการทีม และมีพ่อของเขาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีม นั่นทำให้มีความเคลือบแคลงใจในนักเตะคนนี้ว่าเป็นเด็กเส้นหรือเปล่า และต่อมาในฤดูกาล 1994-95 แลมพาร์ดก็ได้สัญญานักเตะอาชีพกับเวสต์แฮม ได้ลงประเดิมสนามครั้งแรกกับเวสต์แฮมในฤดูกาล 1995-96 โดยก่อนที่เจ้าตัวกำลังจะลงสนาม ก็มีแฟนบอลส่วนหนึ่งโห่ เนื่องจากคิดว่าเป็นเด็กเส้นนั่นเอง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เจ้าหนูคนนี้ผิดหวังแต่อย่างใด เขามุ่งมั่นทั้งในสนามและการซ้อม จนฟอร์มการเล่นของเขาเข้าไปอยู่ในใจของแฟนบอลหลายคน ซึ่งการที่ฟอร์มดีนั้นเป็นเหตุทำให้หลายสโมสรให้ความสนใจนักเตะคนนี้ ในช่วงก่อนที่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเวสต์แฮม เขาขอร้องกับสโมสรอย่างหนึ่งว่าห้ามขายเพื่อนสนิทของเขาในทีม นั่นก็คือริโอเฟอร์ดินานด์เมื่อสโมสรรับปากเขาจึงเซ็นสัญญาฉบับนั้น แต่แล้วเฟอร์ดินานด์ก็ถูกขายให้กับลีดยูไนเต็ดไป สร้างความเสียใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก ในฤดูกาล 2000 ถึง 2001 สโมสรก็ได้ปลดลุงและพ่อของเขาออกจากการเป็นผู้จัดการทำให้ฤดูกาลต่อมาเขาได้ย้ายทีม ฤดูกาล 2001 ถึง 2002 เป็นเชลซี ภายใต้การคุมทีมของคลาดิโอ รานิเอรีได้ยื่นข้อเสนอซื้อนักเตะคนนี้เข้ามาร่วมทีม ด้วยราคา 11 ล้านปอนด์ และเขาก็ทำผลงานได้ดีกับเชลซี โดยเป็นกำลังสำคัญในแดนกลาง และจุดเปลี่ยนอีกครั้งก็มาถึงในปี 2004 ถึง 2005 เชลซีได้มีการแต่งตั้งโซเซ่ มูรินโญ่มารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีม และมูรินโญ่คนนี้แหละ ที่พัฒนาศักยภาพของแลมพาร์ดให้มาเป็นยอดนักเตะจนถึงทุกวันนี้ และในปีนั้นเขาก็พาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของสโมสร และคว้าแชมป์ลีกคัพอีกด้วย ในฤดูกาลถัดมา เขาก็ป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับเชลซีได้สำเร็จ ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก ได้พาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย FA คัพ 4 สมัย ลีกคัพ 2 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย และยูโรปาลีก 1 สมัย นอกจากนี้รางวัลส่วนตัวยังได้รับนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวอังกฤษในปี 2005 จนมาย้ายออกจากเชลซีในปี 2014 ย้ายไปค้าแข้งช่วงปลายอาชีพกับนิวยอร์กซิตี้แต่ก็ถูกสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืมตัวกลับมาเล่นในอังกฤษ และก็ได้มีโอกาสพบกับทีมเชลซี และแลมพาร์ดก็ยังยิงประตูได้ หลังจากนั้นเขาก็กลับไปเล่นให้กับสโมสรนิวยอร์กซิตี้อีก 2 ฤดูกาล ก่อนที่จะแขวนสตั๊ดในวัย 38 ปี แลมพาร์ดเริ่มเส้นทางการเป็นผู้จัดการทีมกับดาร์บี้เคาน์ตี้ในทีมแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ และทำผลงานได้อย่างดี จนเกือบได้เลื่อนชั้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีก และในฤดูกาล 2019-20 สโมสรเชลซีได้ดึงแลมพาร์ดเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม เนื่องจากสโมสรถูกห้ามซื้อนักเตะ ประกอบกับการถูกปลดของมาริซิโอ ซารีเมื่อเชลซีเกิดปัญหา ก็มีเขาคนนี้ที่รับหน้าที่มาแก้ไขสถานการณ์ของทีม และก็ทำผลงานได้อย่างดียอดเยี่ยม จนถึงตอนนี้ และนี่ก็เป็นเส้นทางของตำนานนักฟุตบอลของอังกฤษ ที่ครอบครองสถิติกองกลางที่ทำประตูได้มากที่สุด ท่านผู้ชมสามารถพูดคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพต่อไปนะครับ นอกจากนี้ท่านผู้ชมยังสามารถร่วมสนุกลุ้นรับทองคำกับเราได้ที่ Line แอดหลังโก เข้าก่อนมีสิทธิ์รับก่อนไม่แน่ ผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณ